สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังจ้าคุณยาย
โอ้ยเก็บดอกทานตะวันมาจะปลูกปีหน้าค่ะ
เป็นลูกหมาลานเล่าก็ได้ลักกี้แจ็คกี้ ดอกทานตะวันรับแต่ดอกใหญ่ๆด้วยจ้านี่คือ
ซื้อมา100มาปลูกได้สามร่อง
<laughs> อัน สมุนเฮามาสะตัดผมว่านะมาไปเก็บเอาของยายไปปลูกไม่รู้เขามาเอามันคือว่ามีเม็ดมันซะแม่
มันจะลด ก็เม็ดมันอยู่ทางใต้
บ่มันคือเม็ดน้อยแท้ ขั่ววะ ขั่วขายมันแม่
มันก็คือสิเฮ็ด
ป้าคือรีบเบิด
บ่สิดี
เด้นี่ มันรีบเบิดนะจ๊ะ มีแห้งบะ พุ่นน่ะแห้งเบิดละจ้ะปลูกดาวเรืองยังไข่กว่านะอย่าปลูกจักเทื่อว่ะ
เรื่องเงินกลัว จะบูชาก็ได้บูชาอันนี้ก็จะไปบูชาเพิ่น เหี่ยวเหรอ
จ้ะแห้งเบิดละจ้ะ
มันก็สิขัวสิ แล้วเรื่องเงิน300ก็ได้เฮ็ดบุญอีก
อันนี้เดี๋ยวสะได้ล่อหนึ่ง
เดี๋ยวรอหนึ่งบ่ได้จักสลึง
พุ่นนะแจ็ค ขอมือหน่อยแจ็คมาลูกมา แจ็คแจ็คแจ็ค พุ่นนะบอกอันนั้นก็ได้ย่านเถอะอิสาอ้ายมึงดูพู
หาป้าเตยเด้อมาแรงเด้อ
แม่มึงอิสาอ้ายมึงดูพู
ได้หนูมาแรง
ลักกี้ เห็นไหมอิสาอ้าย น่าลูกนะ
หมาสิผ่านเลยนี่
จุจุจุ ฮะ
หมามันสิผ่านเลยนี่
เตะคือหู
เอามาสิเลยนี่
บะ พาโหลดมันกัดอัน
บ่แล้วมันสิไล่หนูไล่หยัง ไปไล่หนูแล้วบ่ล่ะนี่ป้าเตยมุนบ่ล่ะป้าเตย
แจ็คมันเป็นขี้ย่านแต่ฟ้าห้องมันก็ยังย่าน
เออบ่แก้แก้นนี่บ่แกง
แขวบ่แปรงจักเทื่อว่าให้ท็อปอาบน้ำให้ นั่นลูกหึ แจ็คกี้ลักกี้ เย็นอยู่บะไม่แห้งเอาสิบออก <laughs> เอา
เอ้า
<laughs> คือไม่ได้ดื่มนะแม่
ได้ลืมอยู่ <laughs> ออกมาจาก
<laughs> อีตัดหญ้าเด้อ
มันคือว่าให้ลูกมึงเห็น
บ้าเหาะ
โอ้
<laughs> ป้าเบิ่งบักม่วงแล้วจะสิพาไปเบิ่งม่วงโพดแล้วมันดก เอาดินน้ำเมื่อแม่ซื้อกับอันแม่โมทัฟฟี่ จะเอาไปปลูกต้นไม้อยู่เฮือน ฮะ เบิ่งบักม่วงนะจ๊ะโพดแล้วมันดก หล่นได้ป่ะนี่มันหล่นมันคือหล่น ไอ้แต้มแล้วพาลูกแล้วมาตัดผมว่าขึ้นดกแท้แล้ววะ ไอ้แต้มมื้อเช้านะ ชิว โอ้ยไก่นี่ ไปแม่ไปแม่ ลักกี้
บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกเมื่อยอยากไปหาพักผ่อนไปเล่นไปกำแพงเพชรนำคือก็สงกรานต์
ไปโลดแม่
มันสิเห็นหันเห็นนี่ เองก็บ่มีงัวซะเลย
ผู้บานทางจระเข้เจ้าใหญ่ค่ะใหญ่มาพี่
<laughs>
เบิดละบะ
เนี่ยยังเหงาอยู่ แบบใหญ่เด้นี่ เอามาแต่มาจานได้ใส่
มันแต่ไก่สะมุนเบิด ทางในหมดน่ะ
บ่แม่นว่าบ่ให้กินบ่ได้แต่ขาวคือแดงคือมันขวง
เศร้าเลี้ยง
มีเศร้าอยู่
มีแห้งอยู่บ่บัด บ่ตายแล้วเนาะ ไปรอนึงไปหาขายมัน ดอกละบาท
เศร้าอาจสิเว้าเรื่องคนให้ฟัง <laughs>
<laughs>
อีตำบักหุ่งนำละเอียดหยังก็บ่อยากละเอียดเลยไปกินตำบักหุ่งก็ทอดปลาแห้ง
ปลูกหญ้าอีกอยู่ เบิ่งบักม่วงอันนี้ม่วงแก้วเด้อจ้ะ
เออแซ่บม่วงแก้ว
สิซื้อมาปลูกจักต้นนะ ลักกี้
นี่หยังเอาในมันนี่ก็ได้ตัวนี้อันนี้ก็เอาในมันนี่
นานใหญ่ไหม
ฮะ
นานใหญ่
โอ้ยมันสิน่านี่อันนี้ก็ในมันละทิ่มลงนี่
มา
เอามาแต่น้ำพญายทองหน้าพญายทองกับกกน่ะ เขาคิดมันล่มฮะ หน้าพญายทองมาที่แรกก็เห็นเลย เขาก็ตาย
ลักกี้ แจ็ค คือสบายค่ะ ว่าอาบน้ำให้เดี๋ยวไปเลยเนาะ
<laughs>
โอ้สิบเจ้านะแม่ แดดแดด
มาแล้วบ่
ใช่
สามแม่ลูก
กำลังเดินทาง <laughs>
มันบ่ลงฮอดลูกได้บ่ว่าน
ไผ่มินี่
ย่านบ่ได้ไป
ทำอะไรนะ
บ่ลงรถเลยแล้ว ยายไม่ไปด้วย ไม่เชื่อแล้ว
ไก่เบิ่งดูมันสะ
มันไปเฮ็ดหยังเนี่ยบ้านไป ก็เห็นหลายเทื่อแล้วอุดรมันอุดร
ตัดหญ้าก็
เมืองอุดรไม่มาฟังข่าวค่ะ ตัดหญ้าหลังบ้าน พ่อกับแม่อยู่หน้าบ้านลูกเป็นบ่าวนี่ล่ะ ตัดหญ้ามันก็ได้ยินแต่เสียงดังแท้มันคือบ่นั่นจักเทื่อ
ลูกไปซะ
อันก็สิก้มเอาของเอาตัวบ่ได้ก้มลงซื่อหม้องอันใบตัดหญ้ามันก็ตัดคอขาดคอเลย บ่ระวังบ่ได้เด้อเสียงตัดหญ้า
แห้งเบิดแล้วเนี่ย ดาวเรืองท่านได้ตายนี่
แล้วสิไปเก็บอีก
เอาดินมาถมนี่นะไว้จะปลูกของ เอาดินมาใส่จัก10รถนี่ นั่งนำลูกแล้วนะ จะไปใส่มามื้อนี้ยายมา จะไปใส่มามื้อ
อยู่เฮือน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกเฮือนปัดเฮือนถูเฮือน ล้างถ้วยล้างชามนี่ห้องน้ำบ่ไปเก็บเลยจักเกียกจักแก้ว
<laughs>
เอื้อยมาเห็นเอื้อยมันหายมันเนาะ
แปดถุงร้อยนะค่ะ
บ่
เอาเลยไหม
จะไปปลูกหยัง
ซื้อซอยเขา อัน โอ้ฮ้อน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 
บ่ใช่ผักอีตู่อยู่บ้านบ่เนาะผักอีตู่มีมาแต่เรือนนี่แหละมาโต
อันนี้บักม่วงเอียงก็ อันสามฤดูนะแม่
อืม ม่วงหยังบุญ ม่วงน้ำสุมาจั่งซั้นล่ะ
มหาชนก
มาหาน้ำสุ
มหาชนก
เป็นเบิดปีเบิดชาติม่วงกกนี่
อืม
ใต้อยู่บ้านนะ เริ่มแรกอันนั้น พ่อยดาวมาอันนั้นให้
มหาชนก
วันนั้นมาถากให้ แต่กินเป็นม่วงแก้ว ม่วงแก้วเป็นปีละเที่ยมันพ่อยดาวมาถากให้เป็นนี่เบิดปีเบิดชาติ
อันนี้การะเวกนะคะ ต้นการะเวกเสาหญ้ามาปลูกก็โอ้บังหมาสะ จักหมาจักไก่ ดอกแก้วนี่ก็หอมหอม สับปะรดสี การะเวก มักยมส้มในกกนี่ กระดันงา
มันก็บ่เป็นดอกเทื่อแล้วนี่กามันใหญ่เพิ่นตัดมันกามันใหญ่เพิ่นตัดมัน ดอกมันใหญ่นี่ น้องลักกี้เอาไปเกิบยายไปหยังเอามาแม่ เอามาแม่ โอ้
แดดแดดไหม
เอามาอ้าวบอกว่าเอามายังไปเตะเอามาแม่ ลักกี้ เอามาลูกเอามาเออกัดเหมือนซักแก๊ก
ลักเกียมาให้ยายมาด
เอามาไหมลูก
เออเลยมันขาบมาให้ เอามาลูกมาให้ยายมาลูกมา มันขาบมาคืนยายมาลูกมาเออไปให้ยายพุ่น
เอามาแล้วลูกมา
พูนไปให้ยายพุ่น
เอามาพี่มาพี่
ขาบเกิดไปให้ยายเออมันคือหูจักความแม่
เอามาเลยแม่
เอามาพี่ลูกพี่มาเอาไปให้ยายเนี่ย
จักมึงสิมาเอาแตะบี้ เอามาแม่
ลักเกีย
นี่กอกหินหัวมึง มึงจะไปใส่อีกนี่เออ
<laughs>
บักลักกี้ เตรียมมาไปพุ่น
คาบเกิดไปให้ยายไปลูกไปเนี่ยเอาเร็วๆคาบไปให้ยายเด้อ เอาไปยายเอาไปยายยายอยู่ไสยายเฒ่าพุ่น พุ่นยายเฒ่าพุ่น
ไปเอามาไปลักกี้
เอาไปยายพุ่น เอาไปยาย
เอามา
ไปคาบไปคืนเออมันคาบเกิดไปคืนยายมาหาดเลย
เอามาลูกมาเออพ่อบันฟาดปากมึงนี่
แม่ยาเฮสมันนะ
นี่ นี่
เออ ยายเฒ่าเอ้ย กัดขาได้ไหมเนี่ย
มึงอย่ามา
จบการรีวิวคุณยายมาเก็บดอกทานตะวันไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไหมแม่
สวัสดีค่ะ
โอเค